เงินเดือน แปดพันหกร้อย บาท จะได้รับบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ กับซีรีส์บำนาญจากประกันสังคม อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเงินบำนาญจากประกันสังคม หรือเงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ โดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งจะได้เงินบำนาญชราภาพได้จะต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ จึงจะได้เงินบำนาญชราภาพ สูตรมันจะแบ่งออกเป็น สอง สูตรง่ายๆ สูตรแรกจะเป็นสูตรของกรณีที่จ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณเงินรายเดือนนะครับ เอ่อ เงินเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้สูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เขาตัวอย่างคือคูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีสูตรคำนวณในส่วนของกรณีถ้าเรามีการส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราก็จะได้เพิ่มอีกนะ เพราะว่ามันจะมีวงเล็บของการได้รับนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณจำนวนปีนะ ยิ่งจำนวนปียิ่งมากขึ้น เราก็จะได้เงินเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวน แปดพันหกร้อย บาทนะครับ วิธีการคิดนะครับ ผมก็จะเอา สามสิบห้า ปีนะครับ ลบ สิบห้า ปีเพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินก่อนนะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบ ปีนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสามร้อย บาทที่จะได้รับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน แปดพันหกร้อย บาท สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ สอง ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดพันหกร้อย บาท หาร หนึ่งร้อย นะครับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหกร้อย บาท เท่ากับ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท นั่นเองนะครับ ที่ต้องหาร หนึ่งร้อย คือให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ถ้าใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็ อ่า เอาแค่ ใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็กดได้เลยฮะทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปี หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้า ยี่สิบ บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สามพันสิบ บาท ที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเองทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับจำนวน แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปี หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ของ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สองพันสามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีจำนวน แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันหกร้อย บาท นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต นี่คือตารางนะครับ อื่นๆ ในกรณีที่เราส่งเงินประกันสังคมนะครับ ปีอื่นๆ เราก็จะได้รับบำนาญตามตารางนี้ หลายท่านอาจจะบอกว่าตารางนั้นถูกต้องหรือเปล่า ตารางนี้คิดตามหลักการที่ประกันสังคมให้สูตรเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับ ต้องบอกก่อนมันเป็นไปตามนี้คุณส่งจริง ตามนี้ไม่ใช่ตามที่คุณคิดเองนะครับ ตามที่ตามที่คุณส่งจริงๆเลยเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้แน่นอนนะ เพราะนี้มันคิดตามประกันสังคมอ่ะ ไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี ได้รับบำนาญ สี่พันสามร้อย บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสี่ ปี ได้รับบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสาม ปี ได้รับบำนาญ สี่พันสี่สิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบสอง ปี ได้รับบำนาญ สามพันเก้าร้อยสิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยหกสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญ สามพันสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันสามร้อยหกสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันสองร้อยสามสิบหก บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท ส่งประกันสังคม ประกันสังส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นี่คือ คนที่เงินเดือนหรือเงินสมสมทบนะครับ แปดพันหกร้อย บาท ซึ่งไอ้ แปดพันหกร้อย บาทไม่ได้คิดจากเงินสมทบ นะครับ ไม่ได้คิดจากเงินสมทบที่ผ่านมารวมกัน แต่คิดจากเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นั่นเท่ากับว่า เรามีโอกาสนะครับ หลายท่านที่เริ่มเข้ามาศึกษาประกันสังคม หรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้อายุยังน้อยนะครับ ยังมีเส้นทางการทำงานอีกยาวนานนะครับ แม้เงินเดือนจะ แปดพันหกร้อย บาท แต่อนาคตนะครับ ช่วง บั้นปลายอาจจะเงินเดือนสูงขึ้นนะครับ แตะหลัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนนะครับ เงินบำนาญที่จะได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตาม เงินเดือนตามเงินสมทบนะ เพราะว่า ช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาเอายึดหลักเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นั่นหมายความว่าในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายของความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ย เรามีโอกาสที่จะ สร้างนะครับ สร้าง จำนวนตัวคูณของเงินสมทบที่มากขึ้นเนี่ย ตัวเนี้ย ที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งเงินสมทบสูงสุดณตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีโอกาสอยู่ เพราะนั้นก็ลองวางแผนดูนะครับ สำหรับใครที่เริ่มเข้ามาแล้ว แต่สำหรับคน ที่ จะเกษียณในเร็วๆนี้มันคง คงไม่มีโอกาสไอ้ทำไอ้นี่ได้แล้วล่ะ ก็ ใช้วิธีการ วางแผนละกันว่าเราจะใช้เงินบำนาญตัวนี้ นะครับ จะอยู่ได้ด้วยเงินบำนาญตัวนี้ นะครับ หรือเปล่า หรือจะต้องเพิ่มเติมเงินเก็บส่วนอื่นๆ ก็ลองดูนะครับ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถติดต่อสอบถาม คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้ดูท่านเอง